เลือกความคุ้มค่า เลือกมิสุชิต้า เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน สนับสนุนโดย Compact Brake Innovate for Excellence.
ก่อนจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอาการของพลทหารอดิศรซึ่งเหยียบทุ่นระเบิดและได้รับบาดเจ็บก็คือขาขาดนะคุณผู้ชมเป็นรายที่หกแล้วสำหรับทหารไทยนะคะแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังมีทหารอีกสองนายที่ได้รับบาดเจ็บตอนนี้ทั้งสามนายปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็มีคำให้สัมภาษณ์ของท่านแม่ทัพภาคที่สองด้วยบอกว่าถ้าทหารไทยไปเจอทหารกัมพูชาเข้ามาแอบวางทุ่นระเบิดภายในพื้นที่หรือผืนแผ่นดินไทยยิงได้ทันทีเลยค่ะเดี๋ยวติดตามรายละเอียดนะคะแต่ว่าช่วงนี้ชวนคุณผู้ชมร่วมกิจกรรมค่ะกิจกรรมเมื่อวานนี้เรามีการประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะคะนั่นก็คือให้คุณผู้ชมทางบ้านร่วมสนุกด้วยการพิมพ์ข้อความเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ที่อยู่หลังซองบะหมี่ซื่อสัตย์นะคะหรือจะถ่ายรูปข้อความหลังซองส่งมาในไลฟ์ค่ะผ่านทาง Nation ที วี Live นะคะภายในระยะเวลาที่รายการออกอากาศอยู่ผ่านช่องทางไหนบ้างหนึ่งก็คือใน YouTube Nation ที วี Live แล้วก็ Facebook Nation ที วี Live เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมทางบ้านที่พิมพ์ข้อความส่งมาหรือว่าถ่ายรูปข้อความหลังซองส่งมาได้ถูกต้องจะได้รับกิฟต์เซตเป็นผลิตภัณฑ์ของซื่อสัตย์ส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะเราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีผ่านทาง Facebook Nation ที วี Live ค่ะชุดกิฟต์เซตประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็จะมีบะหมี่ซื่อสัตย์สี่ซองนะคะมีปลากระป๋องซื่อสัตย์หนึ่งกระป๋องมียาสีฟันซื่อสัตย์หนึ่งกล่องแล้วก็มีแปรงสีฟันซื่อสัตย์หนึ่งด้ามด้วยกันเราแจกจำนวนหนึ่งร้อยชุดต่อวันเท่านั้นนะคะแล้วข้อความที่ว่าคืออะไรอ่ะคุณผู้ชมมาดูนี่ค่ะนี่ ข้อความที่คุณผู้ชมสามารถที่จะพิมพ์แล้วก็ส่งมาทาง ไลฟ์นะคะก็คือทาง YouTube Nation ที วี Live แล้วก็ Facebook Nation ที วี Live เช่นเดียวกันนะคะนี่อยู่ในมือของดิฉัน ตรงนี้นะคะถ่ายรูปข้อความมาก็ได้คุณผู้ชมเนี่ยถ่ายรูปตอนนี้ ถ่ายรูปติดเข้ามาแล้วก็ส่งเข้ามาในไลฟ์นะคะทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook หรือจะพิมพ์ข้อความข้อความก็คือซื่อสัตย์คือคุณลักษณะของความไว้วางใจความภักดีความเป็นธรรมและการกระทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะข้อความนี้นะคะหรือถ่ายรูปแบบนี้ก็ได้ส่งเข้ามาทาง YouTube Nation ที วี Live แล้วก็ Facebook Nation ที วี Live อย่าลืมนะคะใส่ชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ติดมาด้วยเราจะให้ทีมงานเนี่ยโทรกลับแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันศุกร์เราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีผ่านทาง Facebook Nation ที วี Live เพื่อรับกิฟต์เซตจากทางซื่อสัตย์ค่ะ
ครับ